มาค่ะทุกคน มากินข้าวกับย่านะคะ โอ้แปลกจริงๆเนาะ ดูหน้าตาเราในโทรศัพท์นี่มันทำไมสวยงามแท้ ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกคน อัปลักษณ์ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะ อย่าไปคิดว่าโอ้โหสวยงามมากมาย เจอตัวจริงเดี๋ยวจะตกใจนะคะ เออก็บอกไว้ก่อนนะคะ ยังยังไม่ได้เห็นตัวจริงก็อย่าเพิ่งคิดว่าสวยงามแบบนั้นนะคะ ก็พยายามเข้าใจกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอถ่ายหน้าจอไว้นิดนึง มาค่ะ วันนี้ก็มีเนี่ยนะคะนี่นี่ นำเสนอนะคะเต้าเจี้ยวหลนนะคะ ย่าก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะลงให้ ให้ดูกันนะคะ ว่า วิธีทำมีอะไรบ้าง ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เหมือนแม่ค้าว่าโอ้โหเต้าเจี้ยวหลนมันยุ่งยากไม่อยากทำ ทำไม่อร่อยหรือเปล่าเลยไม่ค่อยอยากทำเนาะ ไม่ได้ยุ่งยากหรอกค่ะ เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกัน
ทำอะไรอ่ะ
เหมือนมากินข้าว
ยังไม่หิวเลย กินอะไรอ่ะ
เต้าเจี้ยวหลน
ฮะ
อันนี้ไม่เผ็ดลองดิ
คือเต้าเจี้ยวหลนอร่อยอ่ะเดี๋ยวค่อยกินนะ ยืมได้ไหมใช้ไหม
ไม่ได้ใช้แล้ว เอาไปเถอะ พอได้ไปยี่สิบบาทนี่ข้าวปลาไม่กินเลยเนาะ เดี๋ยวจะสอยเอานะ
กิน
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย สิบโมงกว่าแล้วข้าวไม่กินเนี่ย
กินแต่ว่าหนูได้กินแตงโมไป
พูดจริงๆนะคะ กับข้าวแต่ละอย่างเนี่ย ถ้า ถ้าไม่เรื่องเยอะเรื่องมากก็ซื้อกินเลยค่ะ เพราะแต่ละอย่างที่ทำเนี่ย หลายบาทอยู่นะคะ แล้วเรา ย่าก็เลยจะเป็นคนที่ว่า ทำกับข้าว เยอะ แล้วก็ ต้นทุนหลายบาทเนาะ ก็เลยทำใส่ถุงใส่ถุงเก็บเอาไว้ พอจะกินก็เอาออกมาอุ่น ใส่ช่องฟิตไว้ ออกมาอุ่น สำหรับคนที่ครอบครัวเล็กๆอะซื้อกินดีกว่านะคะ มันอาจจะไม่ถูกใจเราอะ แต่ แต่มันก็ประหยัด แต่ถ้าเราไม่ได้เก่งอะไรตรงนั้นก็ทำเอง มันจะถูกใจเราแล้วก็ อร่อยอย่างที่เรา เราอยากได้เนาะ ไปตลาดมาได้เมี่ยงคำมาด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะนั่งทำคลิป ส่งงานหลายๆคลิปเลย หมั่นไส้งอน โกรธ <laughs> ตอนขายกับข้าวนะคะทุกคน จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณสักสามสิบนี่แหละ เขาก็จะมาซื้อ วันไหนที่ไม่มีเต้าเจี้ยวหลนหรือว่าไม่มีแกงส้มเขาก็จะไม่กินเนาะ วันไหนที่มีแกงส้มหรือว่าเต้าเจี้ยวหลนเนี่ยเขาก็จะมาซื้อ ซื้อสองชุดเลยนะคะ
เต้าเจี้ยวกินได้ไหมแม่
ก็แบ่งไว้ให้ไง
อ๋อ
พอเลิกขายกับข้าว เอานมไปขาย น้องเขาก็มาช่วยซื้อนะ แล้วเขาก็ ว่าถามว่าทำไมเราไม่ทำกับข้าวอะไรเงี้ย เขาบอกว่ากับข้าวเรา เขากินแล้วเขานึกถึงแม่เขาอะ กับข้าวเหมือน รสชาติเหมือนฝีมือแม่ผมเลย เขาว่างั้น เราก็พลอยอมยิ้มไปด้วย <laughs> เดี๋ยวก็จะตักไปให้เพื่อนสักถุงเล็กๆนึง คิดว่าเขาก็คงชอบกิน แต่หมวยคงไม่ชอบกินค่ะทุกคน หมวยอ่ะ ย่าก็กินปลาร้านะ เขาก็ไม่กินนะปลาร้าหล่นอะไรพวกเนี้ยเขาก็ไม่กิน แต่ส้มตำปลาร้ากิน กะปิเขาก็ไม่กิน แต่ข้าวคลุกกะปิกิน กับข้าวที่หวานๆเขาก็จะกินพะโล้จับฉ่ายอย่างเงี้ยกิน แต่เมื่อวานก่อนนู้นทำไข่ลูกเขย นางก็เหมือนไม่ค่อยชอบอะเนาะ เราก็มองออกว่าเออ ลูกไม่ชอบกินกับข้าวหวานๆ แต่เป็นย่าเป็นเล็กๆนะโอ้โหชอบมากเลยแหละเห็น ไข่ลูกเขยที่แม่ทำนะโอ้โห ก็จะชอบมากมาย แต่ก็ มีสิทธิ์กินได้แค่ลูกเดียวนะ แม่ก็จะผ่าครึ่งอย่างนั้นนะคะแล้วก็ จะแบ่งเลยของพ่อของแม่ของลูก ไม่มีสิทธิ์กินเกินกัน มาได้นะแม่ปู กินข้าวกับย่านะ อันที่จริงอยากซื้อผักกาดขาวด้วยนะ แต่มัน หัวนึงก็เกือบสี่สิบบาทนะคะทุกคน แล้วเราก็กินนิดๆหน่อยๆก็เลย แค่แตงกวาเนี่ยก็พอแล้ว แล้วก็อิ่มนะคะทุกคน เขาไปทำงานอื่นต่อไป ผ้ายังไม่ได้ซักค่ะทุกคน